สำหรับคลิปนี้นะครับคือคลิปเรื่องเครื่องมือเว็บเบราว์เซอร์เบื้องต้นนะครับหลังจากที่เมื่อกี้นี้เราแนะนำเว็บสำหรับเข้าไปดาวน์โหลดเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆให้แล้วนะครับง่ายๆคือเราเอาชื่อเครื่องมือเนี่ยไปค้นหาใน Google ใช่ไหมครับแล้วพอเจอลิงก์เข้ามาปุ๊บท่านก็แค่กดแล้วก็ไปหาคำสั่งดาวน์โหลดนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บไฟล์เนี่ยจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดท่านก็ดับเบิลคลิกไปติดตั้ง นะครับให้เรียบร้อยนะครับทีนี้เครื่องมือเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับมีการใช้งานเบื้องต้นอย่างไรบ้างครับเราไปดูกันนะครับเรามาทำความรู้จักกับแท็บเครื่องมือหลักของเว็บเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็แท็บต่างๆแล้วก็การ bookmark นะครับนะเราไปดูกันครับว่ามีเครื่องมือยังไงนะครับผมจะขออนุญาตเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับนะเลยแล้วก็เข้านะครับไปที่ Google เป็นเว็บหลักของเรานะครับนะสมมุติว่าผมจะพาทุกท่านไปที่เว็บไซต์ของมสธแล้วกันนะครับวันนี้ ผมมาในนามของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับหน้านี้เป็นหน้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมครับผมก็ท่องไปที่เว็บไซต์นี้ก่อนนะครับเรามาดูแท็บเครื่องมือหลักนะครับของโปรแกรมนะฮะเดี๋ยวนี้แท็บเครื่องมือของแต่ละโปรแกรมเนี่ยมักจะไม่ค่อยแสดงผลอะไรให้เราเห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาจะย่นย่อให้มีลักษณะใช้การใช้งานที่ง่ายนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะครับก็คือเรามีปุ่มอันนี้ครับเราเรียกว่าปุ่ม refresh นะครับสมมติว่าเราเข้าไปที่เว็บไซต์ไหนนะครับแล้วข้อมูลนั้นนะไม่ได้รับการอัปเดตนะครับเราสามารถกดปุ่มนี้นะครับข้อมูลก็จะมีการปรับให้เป็นปัจจุบันหรือเรียกว่า refresh นะครับหรือถ้าใครไม่มากดปุ่ม refresh ตรงนี้นะครับเรากดที่ ยู อาร์ แอล เหมือนเดิมแล้วกด enter นะครับระบบก็จะทำการ refresh หน้าต่างของเราหน้านั้นขึ้นมาเหมือนกันนะครับอันนี้เราเรียกว่าคำสั่ง refresh นะครับแต่บอกก่อนนิดนึงนะครับว่าคำสั่งเหล่านี้เนี่ยเวลาไปรันอยู่บนเบราว์เซอร์อื่นๆมันจะย้ายตำแหน่งที่อยู่นะครับมันจะไม่สามารถทำให้เหมือนกันได้เดี๋ยวมันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ตามมานะครับเขาก็เลยใช้สัญลักษณ์คล้ายๆกันแต่เปลี่ยนที่วางบน interface นะครับปุ่มถัดมาก็คือปุ่มซูมนะครับตรงปุ่มนี้นะครับจะทำให้เราสามารถย่อขยายนะครับถ้าคุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ยเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วนะครับรู้สึกว่าหน้าต่างของเราหรือขนาดของตัวหนังสือเนี่ยมีขนาดเล็กเกินไปเราสามารถใช้ปุ่มบวกและปุ่มลบนะครับในการย่อขยายขนาดตัวหนังสือหรือขนาดภาพที่อยู่บนเบราว์เซอร์ได้นะครับมันจะมีประโยชน์นะครับถ้าเราใช้ตรงนี้ในการ ขยายในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับอันนี้ผมว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับต่อมานะครับก็คือปุ่ม refresh นะครับซึ่งบอกไปเรียบร้อยเนอะปุ่มต่อมาคือปุ่ม back นะครับเราสามารถกดปุ่ม back คือย้อนหลังตัวนี้ครับมันจะมีสัญลักษณ์ชี้ไปด้านหลังนะฮะกดไปหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะพาย้อนกลับไปหน้าที่เราเข้าถึงเมื่อกี้นะครับ อย่างเช่นหน้าแรกเมื่อกี้นี้ครับเป็นหน้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็จะขึ้นภาพภาพนี้ขึ้นมานะครับโอเคนะฮะตรงนี้ไม่ได้ยากอะไรเลย หรือพอเราเข้ามาแล้วเราอยากกลับไปที่หน้าเราอีกเมื่อกี้นะครับ เราก็จะมีปุ่ม ไปด้านขวามาละ เราเรียกว่าปุ่ม forward นะครับ ก็กดอีกครั้งหนึ่งระบบก็จะพานำพาเรามาที่หน้าปัจจุบันเมื่อกี้นี้นะครับ ทีนี้เราอยากจะเข้าที่เมนูไหนก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ กดไปที่หน้าคณะผู้บริหารนะครับ ก็จะแสดงหน้าของอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนะครับ เราสนใจเรื่องของการเรียนต่อนะครับ เราก็ไปดูหลักสูตรนะครับของเรา เช่น หลักสูตรการเรียนการสอนโครงการสัมฤทธิบัตรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเนี่ยง่าย ๆ เลย เวลาเราจะใช้งานสื่อเนี่ยก็อยากไปตรงไหนก็คลิกไปตรงนั้นนะครับ ทีนี้มาดูครับว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดหลาย ๆ หน้าต่างนะครับ หลาย ๆ แท็บเราทำงานยังไงครับนะเราก็กดปุ่มบวกตรงนี้ครับ จะมีปุ่ม new tab นะฮะ เห็นไหมครับ เวลากดปุ่ม new tab ขึ้นมาเนี่ย ระบบก็จะทำการเปิดหน้าต่างหรือแท็บใหม่ขึ้นมา ซึ่งในแท็บแท็บนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะท่องไปที่เว็บไซต์อื่นได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องออกจากเว็บไซต์เดิมนะครับ นี่ปุ๊บปุ๊บพิมพ์เข้าไปเลยปุ๊บเนี่ยสมมตินะครับปุ๊บเนี่ยพิมพ์เร็วมากระวังพิมพ์ผิดนะครับนะโอเค เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะเรามาดูครับว่าเราจะท่องเว็บไซต์อื่นอีกไหมครับ สมมุติว่าผมอยากจะไปดูข่าวนะครับ ข่าวสารนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ก็พิมพ์คำว่าข่าวไปเลยก็ได้ครับ search ไปเลย ข่าวสารไอทีที่จำเป็นสำหรับผู้สูงอายุนะครับ เจอแล้วครับ เจอเว็บกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ เราก็เปิดเข้าไป นะครับเขาก็จะมีความรู้ต่างๆนะครับ จากกรมกิจการผู้สูงอายุให้กับเรานะครับ สมมุติว่าเราชอบเว็บไซต์หน้านี้มากเลยทำยังไงดีครับ เราจำเป็นที่จะต้องรู้จักการ bookmark นะครับ การ bookmark คือการคั่นหน้าหนังสือใช่ไหมครับ แต่การคั่นหน้าหนังสือเอาไว้ใช้กับสิ่งที่เรียกว่า ตำราใช่ไหมครับ แต่ว่า bookmark อันนี้คือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับ เราจะต้องอฝังนะครับ หรือ add bookmark เอาไว้ในเว็บเบราว์เซอร์ของเรา ว่าแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มรูปดาวครับที่อยู่ข้างๆนะครับเห็นไหมกดตรงนี้ปุ๊บนะฮะเขาก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะ add favorite เอาไว้ไหมนะครับ แล้วก็กด done ไปนะครับ วิธีการดูว่าหน้าของเราอยู่ใน favorite แล้วหรือยังก็กดไปที่รูปดาวครับ เราก็ไล่ไปดูเรื่อยๆ อ่านี่เรียบร้อยครับ จะทำให้เราเห็น นะครับข้อมูลต่างๆนะฮะที่เขียนว่า หก เทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับ เรียบร้อยละอยู่ใน list ของ favorite ของเราแล้วนะครับ หรือ list ของ bookmark ของเรานะครับ เราสามารถเลื่อนตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ ว่าอยากจะให้ขึ้นหรือลงนะครับ โดยการคลิกซ้ายค้างเอาไว้ มันก็จะมีการจัดอันดับตำแหน่งนะครับของเอ่อเว็บไซต์ที่เราเข้าถึงบ่อยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะผมก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของ bookmark นะครับ ถ้าเรามีการเข้าเว็บไซต์ไหนบ่อยๆนะครับ ให้เราไปกดปุ่มดาวเอาไว้นะครับ เมื่อเราต้องการเข้าเว็บไซต์นั้นอีก เราก็กลับมากดปุ่มดาวที่อยู่ข้างๆนะครับตามภาพนี้เลย หรือกดปุ่ม Control Shift บวก O ก็ได้นะครับ Control Shift แล้วก็ O นะครับ ก็จะเป็นการเปิดรายละเอียดของ favorite ที่เราเซฟเอาไว้ขึ้นมานะครับ ก็หวังว่ารายละเอียดของการใช้งานนะครับ เครื่องมือหลักบนเว็บเบราว์เซอร์ของเราเนี่ยจะทำให้ทุกท่านสามารถใช้งานสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ยากนะครับ มีปุ่มย้อนกลับ มีปุ่มเดินหน้า มีปุ่ม refresh นะครับ มีปุ่ม address bar สำหรับใส่ข้อมูล มีการสร้างแท็บใหม่ มีการ favorite หรือมีการ bookmark เอาไว้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านครับผม สวัสดีครับ